สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมลบุญช่วย รหัส ศูนย์เจ็ดสี่ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชีค่ะ กิจกรรมบทที่ แปด การป้องกันตนเองในยุคดิจิทัล หมวดที่ หนึ่ง เพราะการล้อเลียนไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ร่วมสร้างสังคมที่เคารพสิทธิมนุษยชนซึ่งกันและกัน ให้แสดงความคิดเห็นหรือข้อคิดที่ได้จากวิดีโอ เราไม่ควรล้อเลียนผู้อื่นจากภาพลักษณ์หรือสิ่งต่างๆในตัวบุคคล ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน เราควรเคารพความรู้สึกของกันและกัน เพราะคนที่โดนล้อเลียนก็มีความรู้สึก เขาอาจจะมีความรู้สึกเสียใจอยู่ข้างใน แต่บางครั้งเขาก็ไม่ได้แสดงออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรไปละเมิดสิทธิความเป็นตัวตนของคนอื่น หมวดที่สอง สิบ พฤติกรรมเสี่ยงคุกพรบคอมพิวเตอร์ โดยปอท โพสต์ต้องคิด คลิกเสี่ยงคุก สรุป สิบ พฤติกรรมเสี่ยงพรบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง การโพสต์ข้อความใดๆที่มีการหมิ่นเบื้องสูง หรือการสร้างเว็บไซต์หมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ บุคคลที่โพสต์นั้นมีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และตามกฎหมายอาญา มีโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี สอง การนึกสนุกปล่อยข่าวลือ หรือข่าวที่ไม่เป็นจริงต่างๆ ทำให้ประชาชนตกใจกลัว เกิดความชุลมุนวุ่นวาย สาม การเอาเรื่องที่ไม่จริงเกี่ยวกับผู้อื่นมาโพสต์ สี่ การตัดต่อภาพผู้อื่นแล้วทำให้คนคนนั้นเสียหาย ได้รับความอับอาย มีสิทธิ์ได้รับโทษทั้งจำทั้งปรับ ห้า หากแอบเอาพาสเวิร์ดของผู้อื่นมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นใน เฟซบุ๊ก ไลน์ อีเมล หรือโปรแกรมใดๆก็ตามที่เขายังไม่ได้ที่เขายังไม่ได้อนุญาต จะได้รับโทษจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ท้ายที่สุดการแชร์ข้อมูลใดๆต้องเช็คให้ดีก่อน ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะถ้าเผลอไปแชร์ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือขัดต่อพรบคอมพิวเตอร์ ก็จะได้รับโทษเท่ากับผู้ที่ริเริ่มกระทำความผิด หมวดที่สาม ห้าสิบ ประโยคทรงพลังสร้างแรงบันดาลใจ เลือกประโยคที่ชอบที่สุด ห้า ประโยค ที่จะนำไปใช้เป็นข้อเตือนใจ หรือสร้างพลังใจให้กับตัวเอง และอธิบายความหมายของประโยคที่เลือกในมุมมองของตนเอง หนึ่ง จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพราะเมื่อใดที่คุณคิดว่าคุณเก่งแล้ว คุณจะไม่พัฒนาตนเอง สอง คนที่ไม่เคยทำผิดเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย เพราะการที่ทำอะไรสักอย่างแล้วไม่ผิดพลาด นั่นแปลว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งนั้น สิ่งนั้นที่คุณทำไม่ได้สอนให้คุณรู้จักการแก้ปัญหาใดๆเลย สาม ความล้มเหลวที่แท้จริงคือการล้มเลิก ความล้มเหลวเป็นบทเรียนใหม่ที่ต้องเรียนรู้ ที่สำคัญต้องเรียนรู้จากมันและลุกขึ้นมาใหม่ให้เร็วที่สุดเพื่อประสบความสำเร็จ แต่หากล้มเลิกมันก็จะกลายเป็นความล้มเหลวในชีวิตที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เลย สี่ จงใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เหมือนวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ ชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอน จึงควรเต็มที่กับทุกวัน ให้เหมือนดั่งวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณ ห้า เป็นคนเดินช้าแต่ไม่เคยเดินแต่ไม่เคยถอยหลัง บางครั้งอาจจะประสบความสำเร็จช้ากว่าคนอื่น แต่เราก็ไม่ต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองก็พอ และพัฒนาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา